แจ้งข่าวดีคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เฮทั่วประเทศรับเงินอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญค่ะ รัฐบาลเพิ่มเงินในโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้อีก 2 เดือนเดือนละ 500 รับสูงสุดถึง 1,000 บาท ในวงเงินรูดซื้อสินค้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้เหมือนเดิมเดือนละ 200 ถึง 300 บาทนะคะ และที่สำคัญค่ะ ใครที่มีความประสงค์อยากลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟฟ้าฟรีนะคะ วันนี้ Esan Zap มีข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชม สิทธิ์ไหนต้องลงทะเบียน สิทธิ์ไหนจะได้รับสิทธิ์ทันทีในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และที่สำคัญถ้าหากอยากได้สิทธิ์นะคะ ต้องไปลงทะเบียนหรือว่าแจ้งความประสงค์ขอรับสิทธิ์ในส่วนของค่าน้ำค่าไฟอย่างไรค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทั่วประเทศเลย วันนี้ก็บอกว่ายินดีกับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันทั่วหน้าทั่วประเทศนะคะ นอกจากทางรัฐบาลจะเพิ่มเงินในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้อีก 300 บาทรวมของเดิมนะคะ 200 บาทเป็นต่อเดือน 500 บาท ท่านจะได้รับถึง 2 เดือนค่ะ ก็คือเดือนพฤศจิกายน 500 บาท เดือนธันวาคมอีก 500 บาท รวมรับอยู่ที่ 1,000 บาท และในขณะเดียวกันนะคะ วงเงินในการรูดซื้อสินค้าเดือนละ 200 ถึง 300 บาท ยังคงโอนตรงเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเติมเข้าไปในบัตรให้เหมือนเดิมตามปกติ รูดซื้อสินค้าได้ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านจะได้รับสูงสุดต่อเดือนเดือนละ 700 ถึง 800 บาทเลยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งบัตรคนจนนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการอนุมัติในการต่ออายุแล้วก็รับสิทธิ์ในส่วนของมาตรการค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มอีกนะคะ ไปจนถึงเดือนกันยายน 2565 เลย เพราะฉะนั้นคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีความประสงค์อยากขอสิทธิ์รับในส่วนของค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟฟ้านะคะ ก็สามารถลงทะเบียนในเว็บไซต์ได้ค่ะคุณผู้ชม โดยการลงทะเบียนในเว็บไซต์นะคะ สามารถลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ที่ 1. สำนักงานสาขาประจำเขตใกล้บ้านหรือว่าใกล้ที่พัก โดยท่านนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บวกใบแจ้งค่าน้ำค่าไฟหรือว่าใบเสร็จที่ชำระแล้วนะคะ ของเดือนปัจจุบันไปยื่นต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ 2 ก็คือ call center โทรไปได้เลยนะคะ สมัครผ่าน call center ก็ได้ เฉพาะไฟฟ้านะคะ อันนี้ไม่ใช่น้ำประปานะ เฉพาะไฟฟ้านะคะ ก็คือโทรไปที่ 1129 ค่ะ แล้วก็บอกว่าขอเข้าร่วมรับสิทธิ์ในส่วนของค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ทีนี้ในส่วนของการจ่ายเงินต้องทำการจ่ายค่าน้ำค่าไฟไปก่อนนะคะ รัฐจะถึงจะมีการทำการโอนเงินให้ ซึ่งการโอนเงินจะโอนในวันที่ 18 ของเดือนถัดไป ซึ่งจะเติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ ส่วนใครที่ประสงค์ลงทะเบียนลงลดค่าน้ำนะคะ เดือนไหนที่ใช้น้ำเกิน 100 บาท แต่ว่าไม่เกิน 315 บาท จะได้รับการสนับสนุนวงเงินค่าน้ำประปาจำนวน 100 บาท แล้วก็รับคืนตามที่จ่ายจริง โดยจะมีการเติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยเช่นกัน ทุกๆวันที่ 18 ของเดือน แล้วก็กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ ในส่วนของน้ำประปานะคะคุณผู้ชมลงทะเบียนได้ที่การประปาส่วนภูมิภาคแล้วก็การประปานครหลวงหรือจะไปติดต่อที่การประปาเลยก็ได้นะคะแต่คุณผู้ชมที่ใช้น้ำประปาหมู่บ้านอบต.เทศบาลในส่วนของประปาหมู่บ้านอบต.เทศบาลไม่เข้าร่วมโครงการต้องเป็นคุณผู้ชมที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้ารับสิทธิ์ในส่วนของการใช้น้ำประปาส่วนภูมิภาคแล้วก็การประปานครหลวงเท่านั้นค่ะเอาละค่ะต้องบอกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีแต่ได้กับได้นำข้อมูลข่าวสารมาฝากมาบอกมากล่าวคุณผู้ชมหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ